เมื่อสงกรานต์ปีก่อนเรากลับบ้านมีโอกาสได้ไปอาบน้ำทวดฝั่งยาย พวกเราก็ไปกันหมดทั้งบ้าน เพราะฝั่งพ่อเราไม่เหลือญาติผู้ใหญ่แล้ว เนื่องจากท่านเสียชีวิตกันหมด เป็นการไปรวมญาติของเราครั้งแรกในรอบหลายปี เพราะเราเป็นคนไม่ชอบความวุ่นวายกับใครสักเท่าไหร่ ครั้งสุดท้ายที่ไป คือตอนเราอายุสิบห้าปี พอไปหนนี้ ญาติหลายคนก็ดีใจ
อ๋อ ไม่ได้เจอกันหลายปีเลยนะอีน้อง เป็นสาวงามขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
เราทักทายยกมือไหว้ทุกคน บางคนเราก็จำไม่ค่อยได้หรอก ว่าคือใคร แต่เห็นหน้าตาอาวุโสก็ยกมือไหว้หมด เพราะทั่วเราก็ลูกหลานเหลนหลายคน ยายกับตาเราก็เสียไปแล้ว แต่ทวดอายุยืนทั้งคู่ เราเข้าไปกราบทวด ทวดก็ลูบหัวเอ็นดู
นี่ อีนี่ลูกใครนี่
ทวดแก่แล้วความจำไม่ค่อยดี จำลูกหลานเหลนได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ทวดชายจะความจำดีกว่าทวดหญิง ก็ตอบแทนเราไปว่า
ก็แลเตอหน้ามันอยู่คล้ายๆอีเทิงแรกๆสาวนั่นแม่มันอยู่กับลูกอีเทิงไงเล่นตอนนั่นแหละนี่อยู่งามผิดตวดมัน
ทวดหญิงก็จะอ๋ออ๋อก็ไม่รู้ว่าจะจำได้หรือเปล่า คนอื่นๆก็จะยิ้มยิ้มอมขำ เพราะทวดชายจะชอบหยอกแย่ทวดหญิงเล่น เป็นอารมณ์ขำของทวดชาย ที่ทวดบอกเป็นเคล็ดลับทำให้อายุยืน คือต้องไม่เครียดใส่กัน เคี้ยวใบท่อมเป็นยาวันละใบ เน้นอาหารเป็นผักกับน้ำบูดู ก็อาจจะจริงนะเพราะทวดเราก็น่าจะใกล้อายุร้อยปีแล้ว หรืออาจจะเกินแล้วนั้นก็ได้ เพราะทวดจำวันเกิดปีเกิดไม่ได้แล้ว พอเราอาบน้ำตัดผมทวดตามประเพณีเสร็จ ลูกหลานก็ประชุมกันว่าจะพากันไปนั่งเล่นนอกสถานที่ ต่างคนต่างเสนอหลายๆที่ในจังหวัดนี้ ทั้งทะเล ร้านอาหาร ภูเขา น้ำตก แต่ก็ตกลงกันไม่ได้เพราะใครๆก็อยากไปที่ตรงที่ตัวเองอยากไป ญาติญาติก็ตัดสินใจให้ถามทวดว่าทวดอยากไปที่ไหนเป็นพิเศษ ทวดชายก็บอกว่าตั้งแต่แก่ตัวมาไม่รู้จะมีเวลาอยู่กับทวดหญิงและลูกหลานได้อีกกี่ปี อยากไปที่น้ำตกเพราะทวดหญิงเป็นคนแถวนั้น ทวดชายก็ไปได้ทวดหญิงเป็นเมียก็ที่น้ำตกนั่นแหละ เลยอยากไปสถานที่ที่พบรักกับทวดหญิงครั้งแรกที่นั่น พอเจอเหตุผลของทวด ทุกคนก็ไม่ขัด เลยจัดของขึ้นรถไปที่น้ำตกกัน ลุงกับพ่อและญาติผู้ชายก็เป็นคนประคองทวดทั้งสอง ลงเล่นน้ำในแอ่งตื้นๆ เราไปเลือกจุดที่ไม่ค่อยมีคน พวกหนุ่มๆสาวๆ รวมทั้งเราก็จะเล่นอยู่ในละแวกนั้นกันสนุกสนาน แต่เราไม่ค่อยสนุกสักเท่าไหร่ เพราะเคยได้ยินข่าวเมื่อตอนเรารุ่นๆว่าที่น้ำตกแห่งนี้ ช่วงสงกรานต์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ มีน้ำป่าแตก พุ่งลงมากระชากดวงวิญญาณคนที่มาเล่นน้ำไปตั้ง สามสิบแปด ศพ ศพไปติดอยู่ตามซอกหินเต็มไปหมด เราก็เลยไม่กล้าไปเล่นไกลๆจากกลุ่ม นั่งเอาเท้าแช่น้ำดูรอบๆไปเรื่อย ระหว่างนั้นญาติคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิงก็ผุดคำพูดที่ดิฉันคิดอยู่ขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย นี่นะ ถ้าให้ฉันมาเล่นน้ำคนเดียวแล้วก็ ฉันไม่มานะ น้ำตกเนี้ย ยังไงเล่านะเยา ก็ตั้งแต่ปีห้าศูนย์นู่น น้ำพัดคนตายต้องสามสิบแปดศพ น่ากลัว ผีตายโหง ฮึ ต้องเก้าปีแล้ว ไปเกิดใหม่หมดแล้วมั้ง นี่นี่ฉันเคยได้ยินพ่อเฒ่าเล่าให้ฟังกันนะ พอแกรู้ข่าว แกว่าน้ำตกนี้มันมีอาถรรพ์ มีคนตายอยู่เรื่อยๆตลอดเลย ที่เขาว่าต้องมาอยู่แทนกันนั่นแหละ เขาเรียกอะไรนะ เออเออ ตัวตายตัวแทน อืม ก็ดูดูน้ำไว้แล้วกัน ถ้าน้ำเปลี่ยนสีจะได้รีบพากันขึ้น นี่ ไม่ใช่แค่น้ำป่านะ นี่ก็เพิ่งมีผู้ชายมาตายนี่ เมื่อไม่นานมานี้เอง เล่นน้ำเจอตัวอีกที จมอยู่ใต้น้ำ ขาไปติดกับหิน จมน้ำตาย ฉันก็กลัวนะ กลัวตัวอะไรมาดึงขา ใจจริงฉันไม่อยากมาที่น้ำตกผีนี่หรอก แต่ก็ตามใจทวดนะ
เป็นบทสนทนาของบรรดาญาติญาติเราที่คุยกัน เมื่อทวดทั้งสองถูกลุงกับพ่อพาเดินชมน้ำตกห่างออกไปไกล อันแสดงว่าพวกเขากลัวน้ำตกนี้ จู่ๆหลานชายตามศักดิ์แต่อายุมากกว่าเราที่เพิ่งขึ้นมาจากน้ำแถวๆนั้น มาได้ยินก็พูดแซวป้าๆกลับมาว่า
อ่ะ เติ้นอีไปกลัวหาไรกับผี เคยเห็นกันแล้วไหมล่ะ หน้าตาพลันพลื้อ ฉันอยู่มายี่สิบกว่าปี มาเล่นที่นี่ก็บ่อย ไม่เคยเห็นตัวสักทีอะ มาตะ อยากเห็นอีนี่ สามสิบแปดศพ สิบศพไหนก็มาเลย
อะอะ อย่าปากเบดดิ อย่าทำปากพร่อยนักนะไอ้หลานชาย
ก็เบอะจริง เติ้นกลัวไปเองทั้งเพ นี่ฉันหาไม่เมียที ถ้าอีมาขอผีสาวๆนะ ขอสวยๆนมเบิ่มๆยิ่งดี <laughs> ฮ่าฮ่า
แล้วหลานเราก็โดดน้ำตูมไป พอลงจากน้ำตกตามความประสงค์ของทวดทั้งสองแล้ว เราก็พากันเดินกลับไปขึ้นรถที่จอดอยู่ เรานั้นช่วยประคองทวดหญิงกับเหลนหญิงอีกคนไปหลังสุดจริงๆ พ่อและลุงบอกจะอุ้มทวดไปจะได้ไวๆ แต่ทวดบอกขอให้กูได้เดินเถอะ อีกหน่อยพวกค่อยอุ้มตอนเดินไม่ได้แล้ว พอเดินเดินตามกลุ่มลงไป ทวดหญิงก็พูดขึ้น
นั่นอีสาวไหน เดินตามไอ้กอบอยู่นั้น ไม่เคยเห็นหน้า
ไหนอ่ะ แม่เฒ่า ไม่เห็นใครเลย ไอ้กอบมันเดินคนเดียว ตอนนั้นเราก็ขนลุกวูบขึ้นมา กับการทักของทวดหญิง หันไปมองหน้าเหลนหญิงอีกคนที่ประคองด้วยกัน แต่ก็เงียบไป พอคืนนั้นทุกคนก็นอนที่บ้านทวด กินเหล้าเมายากันจนดึก ก็แยกย้ายนอนตามจุด แล้วก็มีเสียงวิ่งตึงๆ กระแทกกับพื้นบ้าน พร้อมกับเสียงร้องของผู้ชาย
โอ้ย โอ้ย อย่า อย่าไม่เอาแล้ว ปล่อยฉันเถอะ หวาดแล้ว หลาบแล้ว เฮ้ย
หลายคนตื่นตกใจมาดู เพราะความดังกลางดึก หลานชายคนนั้นไปนั่งมุดที่มุมห้อง พนมมือ ร้องไห้โฮโฮ ป้าป้าลุงลุงก็เข้าไปซักถามยกใหญ่
เป็นอะไรไอ้กอบ ไหนไหนมีอะไร
ผีหลอกผีหลอกฉัน ผีหลอกผีหลอกฉัน
ไหนมีอะไร ผีอะไรของมึง เมาแล้วหลอนเหรอ
ผีจริงๆนะลุงกลัวแล้วไม่เอาแล้วไม่หลอยแล้ว
ลุงกับพ่อเข้าไปจับไอ้กอบให้ลุกแต่ว่าขาแขนมันแข็งไปแล้วจนลุงกับพ่อยกมันมาในลักษณะขาคู้พนมมือสั่นๆแบบนั้นแลดูน่าตลกมากแต่อาการคือกลัวมากจริงๆก็พาตัวนายกอบมาตั้งที่กลางบ้านช่วยกันบีบนวดพ่อนั้นคุ้นเคยกับเรื่องผีๆดีก็ไม่ตำหนิแต่หยิบเอาสร้อยพระประจำตัวคล้องคอนายกอบพอได้สักพักก็เหมือนได้สติ คลายแขนขาได้เป็นปกติดีลุงก็เริ่มยิงคำถาม
ไหนๆดีขึ้นแล้วไหมเล่ามาทีติ
กอบก็เริ่มเล่าแบบตะกุกตะกัก บอกว่าขณะที่กำลังหลับเพราะความเมานั้นหูก็แว่วได้ยินเสียงเรียกกอบกอบกอบ ซ้ำๆไปมาจนเริ่มรำคาญจึงด่าออกไปว่า กอบ กอบ กอบ
เรียกหาพ่อมึงเหรอคนอีหลับอีนอนอย่ากวนตีนอีฉัดเอาห่าน
แต่พอพูดสบถออกไปแบบนั้นเสียงที่ว่าก็ยังไม่หยุดแต่กลับดังขึ้นมาอีกได้ยินเหมือนคนพูดจ่อหูว่า กอบขา พี่กอบ ตื่นมาหาน้องหน่อย กอบเลยลืมตาก็เห็นว่ามีเงาผู้หญิงนั่งพิงอยู่กับผนังบ้านหันหน้ามามองตัวเอง ตัวเองก็เห็นว่าเป็นเงารูปร่างผู้หญิงตอนนั้นก็ยังแปลกใจ ว่าญาติผู้หญิงไหนมานั่งแกล้งตัวเองหรือเปล่าเพราะตอนนั้นในบ้านมีเหลนทวดที่เป็นสาวรุ่นรุ่นอยู่สามคนกอบก็ทักชื่อออกไปหมด
ป้าเออ ชมพูไหม หรือว่านุ่นวะ อย่ากวนเตะ คนอีหลับอีนอน
กอบว่าพอทำท่าจะนอนต่อเพราะคิดว่าเป็นพวกผู้หญิงมาแกล้งเสียงก็ดังมาจากเงาร่างนั้นอีกว่า เห็นว่ากอบ อยากมีโบ เด็กงามงาม นมใหญ่ๆ ไม่ใช่เหรอ พอเจอประโยคนั้นกอบก็เริ่มใจไม่ดีแล้วก็เริ่มกระเถิบตัวพยายามจะถอยออกมาไกลๆจากตรงนั้นพอทำท่าจะลุกมาเปิดประตูกอบก็รู้สึกว่ามีแขนคนสองแขนสอดรัดมาที่คอหน้าของผู้หญิงคนนั้นแปะมาที่แก้มตัวเองเห็นลางๆในความมืดว่าบางส่วนแหว่งและเละเหมือนโดนของแข็งอะไรทุบตีนมของสาวนั้นก็บี้มาที่หลังของกอบในลักษณะแขนขาของผู้หญิงที่ว่าน่ะโอบรัดร่างของกอบไว้หมดเหมือนเวลาผู้หญิงขี่หลังแฟนนั่นแหละ กอบว่าตอนนั้นเย็นเฉียบไปทั้งหลังแล้วก็ร้องไห้แล้วพยายามดิ้นสู้จนโวยวายลั่นบ้านกอบว่าตัวเองโดนรัดคอจนเริ่มหายใจไม่ออกแล้ว หน้าเละๆยังมาบี้ติดหน้าอีกกอบก็ร้องไห้พนมมือจนตัวเองพุ่งออกจากที่นอนก็เลยรู้ว่าตัวเองฝันแต่พอจะเบาใจว่าเป็นแค่ฝันพอมองไปที่ผนังบ้านก็มีเงาผู้หญิงรูปร่างเพียวๆยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆพอกอบกำลังสั่นๆก็ยกมือพนมไหว้แต่เงาที่ว่าน่ะดันลอยเข้ามาหากอบเลยสติแตกพุ่งออกจากห้องมาวิ่งไปลั่นบ้านจนทุกคนตื่นมานี่แหละพวกป้าป้าก็ด่ากอบชุดใหญ่เกี่ยวกับเรื่องที่ตัวเองพูดใส่ป้าป้าเมื่อตอนกลางวันนี้เองว่า
เออ นั่นแหละ อยากได้เมียเป็นผีนมใหญ่ๆ ไม่เอาหรือไงล่ะ
ไม่เอาแล้วไม่เอา ไม่อยากได้แล้ว ไปไกลๆฉัน
พอกำลังปรึกษาอยู่นั้นทวดหญิงก็เดินกระย่องกระแย่งมายืนอยู่มืดๆตรงหน้าประตูห้องพร้อมๆกับการเอ่ยพูดออกมาว่า
เออ ฉันเห็นเดินตามไอ้กอบมัน ตั้งแต่ออกจากน้ำตกแล้ว ทีแรกตอนโบมึงนั่งกินเหล้า ฉันก็เห็นอีสาวนั่งพิงข้างๆไอ้กอบ แต่งตัวโป๊ะโป๊ะนั่น ฉันนึกว่าโบเด็กไอ้กอบมันทีแรก แต่พอหันหน้ามา ฉันเห็นแล้ว หน้าเละๆ เหมือนโดนอะไรทุบมา ฉันถึงรู้ว่าไม่ใช่คน ฉันเลยไปเข้าห้อง ไปนั่งแผ่เมตตาให้มัน พอแรกฉันหลับไป อีสาวนั้นมาเข้าฝัน บอกฉันว่า ไอ้กอบมันปากดี
มันจะไม่ทำอะไร แต่จะขอสั่งสอน ที่ไอ้กอบมันปากเปรต ตอนเช้า ไปทำบุญให้มันก็แล้วกัน พอทวดหญิงพูดเสร็จก็เดินกลับเข้าไป ทุกคนก็หันมาสั่งสอนกอบต่อว่า เห็นไหม คนเราอย่าเที่ยวปากดี ที่น้ำตกนั้นแรงจะตาย มีคนตายไม่รู้เท่าไหร่แล้ว แค่ตอนปี ห้าสิบ นั้นก็ สามสิบแปด ศพในคราวเดียว ไม่รู้ว่ายังเหลืออยู่ตรงนั้นอีกเท่าไหร่ แถมมีคนไปตายเพิ่มอีกในปีหลังๆ เรื่องจมน้ำตาย กอบก็นั่งสลด น้ำตาแห้ง รับปากว่าครับครับ ไม่ทำแล้ว ไม่ทำแล้ว ไม่ท้าแล้ว พอตอนเช้าเขาก็พาพี่กอบไปทำบุญตักบาตรที่วัดเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ผีสาวที่น้ำตกคนนั้น เราก็ไปด้วย พอกลับมาบ้านก็มีคนมาเต็มบ้าน พวกเราก็แปลกใจ เข้าไปถาม มีทวดชายนั่งร้องไห้อยู่ เราใจไม่ดี เสียงถามกันโล้งเล้ง คนเยอะแยะ มาทำอะไรกันละเนี่ย
ทวดเรา ทวดเราเสียแล้ว
พวกเราก็ยืนอึ้งกันหมด ทวดชายบอกทำน้ำตาเสียงนิ่งๆว่า เมื่อคืนตอนหัวค่ำ ยังนอนกอดทวดหญิงอยู่เลย รู้สึกตัวอีกที ตอนได้ยินเสียงพวกลูกหลานชายคุยกันโล้งเล้ง ดื่มเหล้าอยู่ข้างนอก ตอนนั้นรู้สึกแปลกๆ เพราะเหมือนทวดหญิงตัวเย็นๆ หันหลังให้ เลยจับพลิกให้นอนหงาย แต่ทวดหญิงสิ้นลมหายใจไปแล้ว จนร่างกายเริ่มเย็น ทวดชายบอกว่า ตอนนั้นนอนกอดศพทวดหญิงให้แนบชิดตัวเอง แล้วพร่ำบอกข้างหูศพทวดหญิงว่า
ไปก่อนเลยนะแก เออ สักวันฉันจะตามไปกวนใจในเมืองผีอีก
แล้วทวดชายก็นอนกอดศพทวดหญิงทั้งคืน ทวดชายบอกว่าที่ไม่อยากบอกลูกหลานตั้งแต่เมื่อคืน เพราะเห็นว่ากำลังสนุกกัน เลยมาบอกป้าป้าและแม่เราตอนเช้าว่าทวดหญิงเสียตั้งแต่เมื่อคืน น่าจะช่วงหัวค่ำน่าจะได้ ลูกหลานพากันร้องไห้หมด แต่พวกลุงลุงพ่อและนายกอบเหมือนตะลึง รวมทั้งคนที่อยู่ในเหตุการณ์ นายกอบถูกผีหลอก ทุกคนเมื่อคืน อึ้งกันไปหมด ทวดหญิงเสียตอนหัวค่ำแล้ว
เลยมาเล่าสู่กันฟังค่ะ สวัสดีค่ะ